น่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใครเอาเป็นที่เธอเขาร้องเธอนะฉันเป็น
ซ้ายหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ สาม พี่หมูคะยิ้มนิดนึงหนึ่งสองสาม โอเคเลยค่ะ
เพื่อนๆชาวเรือ ชาวทาสรักคะ ลุค ออกงานอีเวนต์ลุคนี้ของแอฟนะคะ กับ ไอ ซี เบอร์ลิน หน้าเด็กมาก แต่งตัวใส่กางเกงยีน ใส่เสื้อสีขาว เออ ใส่ blazer สีขาวแบบนี้ ดูเหมือนเด็กอายุแบบว่าไม่เกิน สามสิบ อายุ ยี่สิบห้า ถึงอ่ะ ยี่สิบเก้า อื้อหือ น่ารักจริงๆ อวยนะคะ อันนี้แอดมินอวยสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆ แอดมินอยากจะชวนเพื่อนๆชาวทาสรักทักษอรของพวกเรานะคะ มา recap คำสัมภาษณ์บทสัมภาษณ์ของแอฟในแต่ละประเด็น แล้วก็เราก็เอามาวิเคราะห์กัน แอดมินก็จะวิเคราะห์ในส่วนของแอดมินนะคะ แล้วเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นยังไง หรือว่ามีความคิดเห็นแบบแตกต่างกันยังไงก็เรามาพิมพ์คอมเมนต์คุยกันนะคะ ซึ่งแอดมินก็จริงๆอยากจะพูดอยู่ไม่กี่ประเด็นนะคะ ในส่วนของแอปของแอดนะคะ สำหรับเริ่มต้นเลยนะคะ แอดอยากจะ recap ประเด็นแรกเลยนะคะ ก็คือ ตอนที่นักข่าวถามนะคะ เกี่ยวกับของขวัญที่อยู่ๆอะวันเกิดปีนี้ คุณสงกรานต์ก็มีคำอวยพรมีของขวัญให้นักข่าวก็ยิงไปเลยนะคะว่า ของขวัญที่เป็นชิ้น มีอะไรนอกจากคำอวยพรแล้วมีอะไร แอฟก็เลี่ยงที่จะไม่ตอบ ก็อืม แล้วก็เบี่ยงประเด็นไป
คุณสงกรานต์ก็ส่งเป็น คือก็อวยพรวันเกิดอะค่ะ ค่ะ
คือปกติเขาก็คือส่งให้อยู่แล้วทุกปีป่ะคะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
อ่าพอ
เดี๋ยวนะไม่แน่ใจอะ เริ่มลืมแล้ว
พอปีนี้เห็นมีมานี่แอบแอบตกใจไหมว่ายังไงเอ๊ะช่อนี้ชื่อคุ้น
อ๋อ ไม่หรอกค่ะ มันก็ ก็ปกติค่ะ ก็วันเกิดก็
ก็มองว่าเป็นมิตรภาพที่ดีอะไรเงี้ยพี่แอฟ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ดีปกติค่ะ
บอกได้ไหมคะว่าเขาให้เป็นอะไร
อวยพรวันเกิด อวยพรวันเกิด
ไม่ได้มาเป็นชิ้น
อวยพรวันเกิด อืม Detail
ในมุมนี้นะคะ แอดมินว่า แอฟทักษอร รับมือกับคำถามของนักข่าวได้เยี่ยมมากเลย ไม่มีการวินเวียง ไม่มีแบบ ชักเสียงอะไรทั้งสิ้นนะคะ แค่อืม คือบุคลิกแบบเนี้ย ถ้าคนที่ตามแอฟมาตลอดจะรู้นะคะว่าแอฟทักษอรเวลาให้สัมภาษณ์อะเหมือนเขาจะไม่โกหกอะ แต่ถ้าประเด็นไหนที่เขารู้ว่าเขาพูดไปแล้วมันจะไปกระทบหลายๆคนเขาก็จะเลี่ยงแบบนี้ที่จะแบบไม่ตอบ ซึ่งแอดมินวิเคราะห์แบบนี้นะคะว่า ถ้าของขวัญชิ้นนั้นมันเป็นชิ้นที่แบบถ้าแอฟพูดไปอ่ะ มันกลายเป็นของที่แบบมีมูลค่าหรือหรือดูเลอค่าหรือดูยังไงคนก็จะเอาไปตั้งประเด็นต่อได้ซึ่ง การที่แอฟไม่ตอบนี่คือถือว่าดีที่สุดแต่แอดตัวแอดมินนะคะก็ยังจับประเด็นนี้ได้ที่นักข่าวถามว่าแบบ ปีก่อนๆ เออเหมือนเคยแบบว่าอวยพรไหมแอฟก็ตอบเหมือนว่าเหมือนจะไม่เคยนะ แล้วอยู่ดีมาปีนี้ทำไมมาอวยพรแล้วมีของขวัญให้มันก็เลยทำให้เราแบบว่าเออ ส่วนตัวนะส่วนตัวแอดเองนะก็แบบ เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆ อดีตคุณสา อยากจะกลับมาเป็นเพื่อนกับอดีตภรรยาโดยการอวยพรวันเกิดพร้อมส่งของขวัญให้ก็น่ารักดีนะคะก็คือเหมือนความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้จากที่แบบว่าคนเรานะคะเคยอยู่ด้วยกันพอมันแบบช่วงที่มันเอ่อมีความไม่เข้าใจกันอะมันก็จะมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะมันก็จะน่าจะจูนกันไม่ติดหรือว่าตอนนี้ทุกอย่างมันแบบว่าอ่ะมันคุยกันได้แล้ว แบบนี้ถ้าเป็นแบบที่แอดมินคิดนะคะมันก็จะเป็นผลดีกับน้องปีใหม่เนาะน้องคงมีความสุขถ้าวันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถนั่งร่วมโต๊ะอาหารทานอาหารในวันสำคัญสำคัญเป็นเพื่อนกันได้นะคะ แล้วอีกหนึ่ง ที่แอดมินอยากหนึ่งคำตอบนะคะที่แอดมินอยากจะ recap มากๆคืออยากจะแบบ วิเคราะห์ในส่วนของแอดจริงๆนะคะ ก็คือช่วงที่นักข่าวถามถึงสเปคถามถึง มีข่าวกับหนุ่มๆ แอฟทักษอรก็รับมือและตอบคำถามได้ อย่างละมุนนะคะแต่เราจะมาจับ reaction นะคะเพราะว่าแอดมินอะ ชอบจับ reaction เวลาแอฟให้สัมภาษณ์แต่ว่า คือสัมภาษณ์ครั้งนี้นะแอฟเขาใส่แมสนะเราจะเห็นแต่ตานะคะมันเลยไม่เห็นว่าแบบ สีหน้าทั้งหมดนะมันแบบมันมีความกลุ้มกลิ่มมันมีความ อะไรยังไงมันจับไม่ได้แต่แต่แอดก็จะขอจับประมาณว่าช่วงน้ำเสียงมากกว่านะคะนั่นก็คือ ช่วงที่กล่าวถึงคุณทิมอย่างเงี้ย แอฟเขาก็แบบเอ่ยขึ้นมาเลยอย่างทิมเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าแบบเด็กกว่าเพิ่งจะรู้เหมือนเขา พอพอแอฟเขาสามารถเอ่ยชื่อคุณทิมได้มาได้แบบว่าแบบ แบบชิวๆอ่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าในส่วนของแอฟนะว่าความสัมพันธ์ของแอฟกับคุณทิมอ่ะคือ มันแบบ stable มากเขารู้จักกันมานานเหมือนเขาแบบเป็นเพื่อนกัน คือมันไม่มีอะไรต้องปิดบังอ่ะจะพัฒนาหรือไม่พัฒนาไม่รู้แต่เหมือนแบบ ชิวๆอ่ะอ่านี่ในส่วนของของแอดนะคะแอดวิเคราะห์แบบนี้ เดี๋ยวแอดจะจับประเด็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะช่วงที่แอฟเขาพูดถึงน้องตีเดี๋ยวลองฟังคำสัมภาษณ์ด้วยกันไปแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวแอดจะวิเคราะห์ต่อ
แม่ถามตรงๆเลยคนที่เป็นข่าวที่ตอนนี้คนไหนพอจะมีสิทธิ์ลุ้นไหมคะ
ลุ้นลุ้นอะไรอะค่ะ คือเป็นเพื่อนแล้วก็แบบเป็นเพื่อนที่ ที่เขาเรียกอะไรอะก็คือดีต่อกันทุกคนน่ารักกับแอฟมากๆทุกคนเลยค่ะ
สมมุติถ้าเกิดทุกคนเหล่านั้น บางคนก็อาจจะอยากขยับสถานะแม่แม่จะเปิดให้สักเขาบ้างไหมอะไรอย่างนี้นี่ก็ชมนะ
เออ
ชม
ว่าเป็นตัวเอง
อย่าสิเดี๋ยวเขาก็เกรงพอดี
เออ
เราก็แบบ
เออ
ปกติ
แต่ว่าถ้าหนึ่งหนึ่งในคนที่เป็นข่าวเนี่ยเขาแบบอยากจะเดินหน้าจีบเราหรือเอาตรงๆเขาอยากจีบเราเนี่ยพี่แอฟ
แม่ติดไหม
พี่แอฟติดไหมคะ
น้องตีน้องตีอ่ะ
คือตอนนี้ทุกคนคือเพื่อนค่ะคือเพื่อนที่น่ารัก
เอ่อต้องขอบอกก่อนนะคะว่าอันนี้แอดวิเคราะห์ในส่วนที่แอด เห็นนะคะ แล้วก็จับประเด็นได้อาจจะไม่ตรงอาจจะไม่ใช่ ซึ่งแฟนคลับน้องตี๋ ถ้าแอดวิเคราะห์แล้วมันไม่ถูกใจ ก็ให้อภัยนะคะ อันนี้คือแอดขอวิเคราะห์ในส่วนที่ที่แอดเห็นน่ะ ที่แอดที่แอด จับประเด็นจากคำสัมภาษณ์ของแอฟนะคะ ก็พอนักข่าวพูดถึงเรื่องว่าติดไหมที่มีหนุ่มรุ่นน้องมาจีบนี่นู่นนั่น แล้วก็ถ้ามีรุ่นน้องจะเดินหน้าจีบเปิดตัวว่าจะจีบ แอฟจะว่ายังไง แล้วก็เอ่ยชื่อน้องตี๋มานะคะ ซึ่ง พอเอ่ยชื่อปั๊บเหมือนเหมือนแอฟอะอึกอึกเลยอะอึกคือแบบอึ อึบแล้วก็เหมือนเบี่ยงเบี่ยงไป เหมือนเบี่ยงเบี่ยงไปสำหรับแอดมินนะคะ แอดมินมองแบบนี้นะคะ คือด้วยความที่เรารู้กันอะว่าเวลาแอฟให้สัมภาษณ์ แอฟเขาจะไม่โกหก และเขาจะไม่พูดอะไรที่ จะไปกระทบจิตใจของคนที่เขาพูดถึงหรือคนที่รับฟัง พอนักข่าวถามประมาณว่าน้องตี๋มี จะมีสิทธิ์ไหมที่จะพิชิตใจเอาคำถามมันจะไปแนวๆนี้นะคะ ซึ่งถ้าแอฟเขาแบบตอบตรงๆก็ไม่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  อ่าน้องตี๋ไม่ได้คิดอะไรเลยเป็นแค่น้อง มันก็จะทำลายความรู้สึกของน้องตี๋ถูกไหมคะ แต่ถ้าแบบแอฟบอกอ่าก็คุยกันอยู่ อ่ะก็โกหกอีก เอาเป็นว่าถ้าให้แอดจับประเด็นเกี่ยวกับน้องตี๋นะ จาก reaction ที่แอดตอบนักข่าวนะคะ แอดมองว่าแอฟไม่ได้คิดอะไรกับน้องตี๋ค่ะ ต้องขอโทษนะคะ คือขอวิเคราะห์แบบนี้จริงๆ คือลักษณะของคำตอบนักข่าวอ่ะมัน มันเหมือนไม่ได้คิดอะไรกับน้องน่ะ ไม่ได้ไม่ได้เห็นน้องตี๋ ไปมากกว่ารุ่นน้องในวงการ มันไม่มี คือคำตอบของแอฟมันมันไม่ได้มีความแพรวพราวแล้วแบบคำตอบพยายามตัดจบอะตัดจบแบบตัดจบคือ mention ไปแบบเออเรื่องอื่นอะไม่ได้ไม่ได้ต่อยาวอะ เหมือนแบบ ยังไงดีล่ะ คือแบบ คือถ้าจะพูดว่าไม่ เออไม่ได้ชอบน้องตี๋แบบชู้สาว มันก็จะทำร้ายจิตใจน้องตี๋ถูกไหมคะ แต่ถ้าแบบพูดเอาใจแบบใช่นั่น อ่าก็ดูใจกันอยู่อ่ะเปิดโอกาสให้ แต่จริงๆแล้วแอฟไม่คิดจะเปิดโอกาสให้ มันก็จะกลายเป็นโกหก แอดก็เลยมองว่าในมุมในมุมของตี๋เนี่ย แอดว่าแอฟเอ่อไม่น่าจะมีใจให้อ่ะ ไม่น่าจะมีใจให้ในลักษณะของชู้สาวอ่ะ จริงๆนะต้องขอโทษนะคะที่วิเคราะห์แบบนี้ นี่คือประเด็นหลักๆนะคะที่แอดมินอยากจะ recap อยากจะแบบมาดู reaction มาคุยกันนะคะว่าคำสัมภาษณ์ของแอฟในงานอีเวนต์ครั้งนี้ ประเด็นที่ตอบมาเนี่ยมีอะไรให้เราได้ต้องตีความ แอดก็ตีอยู่แค่สองประเด็นแค่นี้แหละค่ะ ก็คือประเด็นของขวัญ เพราะอะไรถึงไม่บอก เพราะว่าถ้าบอกไปก็ต้องรู้กันนะคะว่าดราม่ามาแน่นอน ถ้าเปิดออกมาว่าของขวัญแบบอลังการก็มีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นแบบนี้ดีแล้ว ส่วนหนุ่มๆ ก็แอปบอกแล้วนะคะว่าคุยกันทุกคนเป็นเพื่อนกัน แต่ที่แอดลงประเด็นน้องตี๋เพราะว่าเหมือนนักข่าวจะยิงแล้วเปิดประเด็นให้แอปน่ะคือเอ่ยชื่อหนุ่มคนอื่นเขาไม่ได้เอ่ยชื่อไงคะบอกแค่ว่าหนุ่มๆรุ่นน้อง แต่พอน้องตี๋นักข่าวก็ยิงประเด็นเข้าทันทีว่าแบบถ้าเป็นน้องตี๋ล่ะ คือเหมือนยิงตัวบุคคลไปเลยน่ะ ซึ่งแอปก็ตอบได้คือแอปไม่ตอบ <laughs> คือแบบเลี่ยงผลักออกไปเลย เพราะว่าไม่อยากตอบ แอดเชื่อว่าแอปไม่อยากตอบ แต่เท่าที่แอดวิเคราะห์ก็ต้องขอโทษนะคะแอดแอดว่าคือแอดยังไม่ได้เปิดใจให้น้องตี๋อ่ะ จริงๆนะคะ ไม่ไม่ใช่จริงๆสิ คือวิเคราะห์แบบนี้จริงๆ ต้องขอโทษด้วยนะคะ โอเคนะคะ แอดขอจบประเด็นแค่นี้ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ ช่วงนี้เริ่มจะมีงานอีเวนต์อีกแล้ว แอดมินก็ happy ที่ได้มาคุยกับเพื่อนๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ ชาวทาสรักทักษอรค่ะ